มาเร็ว มาเร็วลูกสาว แม่จะพามาตามเสด็จตอนนี้พระรามจะคืนนคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดียนโอ๊ยดิฉันโอ๊ยหนูโอ๊ยเดียนก็ได้ค่ะ เป็นข้าบดีหญิงค่ะเป็นเศรษฐีเมืองอุบลค่ะ ได้ยินข่าวว่าคุณแม่วรางจัดโขนค่ะ
ว้า
เกิดมาเมืองอุบลก็ไม่เคยได้ดูค่ะดิฉันก็เลยพาลูกสาวมาดูมีคุณพ่อเจ้าภาพนะจ้างไม่ให้เราดู
ย
ท่านอธิการบดีไง รองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวล แล้วก็คุณแม่เจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพผู้ใหญ่ใจด
คุณแม่เจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพ
ี คุณปิยพันธ์ละอองนวล
โอ้
หัวหน้าสำนักงานคณะมนุษย์ใจดีมากเลยจ้างโขนมางานสมโภชงาน33 ปีราชภัฏอุบลราชธานี
เลิศ หายเพื่อนหาย
พวกเธอพวกหล่อนๆนะเคยดูไหมเคยดูไหม
โอ๊ยไม่เคยดูหรอกค่ะแม่หนูแต่หมอลำ
อุ๊ย
หน้าห้องหน้าหานพวกหนูไปพวกหนูไม่เคยดูค่ะ
อุ้ย อันนี้ อ๋อเป็นกระเทยหมอลำไม่มีเต้ยลูกมีแต่ไม่มีฟ้อนเสิร์ฟมีแต่เพลงรัวเพลงเชิดเต้ยลาก็ไม่มีค่ะดวงดอกไม่มีนะ ดวงดอก ก็ไม่มีไม่ชมโขนเขาไม่ทำแบบนั้นลูกเขาต้องสำรวม
ว่ามี สำรวมกิริยา
นั่งเก็บมือ
เก็บมือ
ยิ้มหวานๆและห้ามหายใจแรงนะกลืนน้ำลายค่อยๆอันนี้เป็นเทคนิครำไทยคุณแม่วรางสอนมา
แม่ ลูกได้แล้วย่างขาลูกเก่ง
หาลูก ลูกลูกค่ะลูกมีแกงคืน
แม่ โอ๊
หา
ยปวดแอว
อันนี้มีชื่อด้วยนะคะ มีชื่อค่ะ ชื่อค่ะคนที่หนึ่งค่ะทองสาดอกจันลี
52สีทนบุญช่วยค่ะ
ค่ะ3สุชาติแท่งทองค่ะ
ค่ะ 4ปรีชาแข่งขันค่ะ
5ชัชวาลกาญจนรัตน์ค่ะ
6นาทินเจริญทัศน์ค่ะ
7สมหมายทอมแจ่มค่ะ เพื่อนเจมิ่งมี31คนมา7คนจ้ะ
โอ้ยเพื่อนอันนี้เจมิงคนดังเมืองอุบลเหรอคะอู้ตายแล้วคนดังเมืองอุบลมีชื่อด้วย สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผลการพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนละละเลิกจะเบิกบาน
เออเลิศ
เธอ นี่ พระรามเธอเคยเห็นไหมเคยเห็นแต่ในทีวีเป็นดาราเลยนะในทีวีอุ้ยครูเปียกไงครูเปียกครูเปียกธีระเดชเป็นพระราม
โอ้ ยครูเปียก ว้าย
มาคู่กับนางสีดาครูแหววธีวรา
ค่ะค่ะ ว้าย
วันนี้แม่มีของมาฝากด้วยมีพวงมาลัยมีพวงมาลัย
อะไรคะ
พวงมาลัยเป็นแม่ยกเป็นแม่ยกเศรษฐีเมืองอุบลเป็นแม่ยกถือไปให้แม่แน่
ไหนคะพวงมาลองมาลัย พวงมาลัยว้าย
ไม่อยากล่ะ
หมูยอ พวง นี่ซ้ำนี่บอก
เอา
ว้าย
หมูยอหล่น
หนูกินก่อนได้ไหมครับแม่หนูหิว
แม่ ทำไมเขาไม่เป็นดอกหมอกดอกไม้ไปนั่น ทำไมเขาเป็น
แม่ก็เลยซื้อหมูยอ
เอาบอก
แม่ก็เลยซื้อหมูยอแม่ไม่มีเงินของฝากว่าเป็นอย่างดอกบานเท่าของฝากของดีเมืองอุบล
คะ หรอคะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
หรอคะ
เอาอย่างนี้แม่จะพาไป รับเสด็จโอ๊ยไปรับเสด็จพระราม กับนางสีดาตอนนี้คืนนครแล้วคืนนครแล้วนี่มาที่ราชภัฏอุบลนี่อู้ยิ่งใหญ่อลังการเธอเห็นขบวนไหม อู้
เห็นอยู่ค่ะแม่แวบ
ย ไปกันไหมไปกันไหมเธอพร้อมดูหรือยังเธอพร้อมดูโขนหรือยังไปชมราคารับเสด็จพระรามละค่ะ
ไปค่ะ รับเสด็จแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ คุณแม่วรางสอนมาดีค่ะมารยา
เสด็จประทับ ท้าย เสวตฉัตร นั่งเหนือ ภัทรติ บัลลังก์สี หมู่อำมาตย์ มาตยา
ย มนตรี อัญชลี เอ่ยแม่เปื้อง พุทธมาน งามพระ หริรักษ์ เอ่ย จักรี งามพระ เอ่ยพระวดีเอ่ย ศรีพิสาร เสกฉลองเฉลิมชาติ เอ่ย รามาวตาร ครองสถาน อโยธยา สุขารมนุษยโลกเอ่ยสุดสิ้นโศกเศร้าระทม โศกสารสรานรมด้วยมารร้ายไล่ไป จอมราบอสุราสิ้นชีวาปราชัยด้วยฤทธิไกรรามาวตาร
ณ บัดนี้สมเด็จ พระจักรราช เสด็จนิวัตโกศลสถาน ของข้าเจ้าเหล่าเทพนิกร อักษรสถานเกษมสารสมฤดี รวมจิตอำนวยพระพรชัยแด่ไทยรามราชจักรีพระองค์อัคเทวีมเหสี สี ดาขอสองพระองค์ สถิตดำรงอโยธยา ดังเพลงกา เป็นประธานของปวงประชา ทั้งธาตรี บารมีกระเดื่องลา เสพสารสรานอุราตลอดกาลนิรันดร์